สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อบ้านนะคะ คุณแม่บ้านทั้งหลายนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะมาแนะนำค่ะ ช่องทางในการหารายได้เสริมนะคะ หรือว่าหาอาชีพเสริมค่ะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่อาจจะไม่ได้ทำงานประจำนะคะ หรือใครที่มีงานประจำอยู่แล้ว แต่อยากหารายได้เสริมนะคะ เพื่อที่จะมาเพิ่มรายได้กับครอบครัวนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นผลงานของเราค่ะที่เราทำได้จริงนะคะ เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ค่ะว่าเราทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็น guideline ค่ะ เป็นคลิปแนะนำละกันนะคะ ว่าเผื่อใครจะได้ไปเป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าใครอยากจะสามารถมองหาลู่ทางว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็ยินดีแบ่งปันนะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ เป็นการหารายได้นะคะ สามถึงห้าหมื่น บาท โดยไม่เคยง้อลูกค้า ไม่เคยโพสต์ขายนะคะ ไม่เคยยิง ad ไม่เคยใช้เงินกับการซื้อโฆษณาเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ เราทำยังไงบ้างนะคะ ไปดูทั้งหมดกันเลยค่ะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กิ้ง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 ด้วยนะคะ เราเองนะคะก็ทำมาหลายอาชีพมากๆนะคะ เป็นร้อยอาชีพก็ว่าได้นะคะ ตั้งแต่เป็นรับจ้างทั่วไปค่ะ เป็นเด็กล้างจานนะคะ เป็นแม่บ้านทำความสะอาดแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ไปเป็นแดนเซอร์หางเครื่องนะคะ โคโยตี้ก็ทำมาแล้วนะคะ เป็นเซลล์ telesales เป็นเซลล์แนะนำสินค้านะคะ ไปจนถึงเป็นผู้จัดการสาขา แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการก็ทำมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงที่เรากำลังอยู่ในวัยค้นหาตัวเองค่ะ มันก็เลยทำให้เปลี่ยนมันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อะไรที่เราทำแล้วชอบนะคะ แล้วก็มันสามารถสร้างรายได้ให้เราเราก็จะอยู่กับมันได้นาน แต่ถ้าอันไหนไม่ใช่นะคะ เราก็จะเปลี่ยนมันนั่นเองค่ะ และด้วยความที่เป็นคนชอบอ่านหนังสือหาข้อมูลค่ะ ชอบที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ด้วยนะคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ จนวันหนึ่งค่ะก็ได้ไปอ่านเจอนะคะที่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะเคยพูดเอาไว้ว่านะคะ ถ้าคุณยังหาทางทำเงินตอนที่คุณนอนหลับไม่ได้นะคะ คุณจะต้องทำงานไปตลอดชีวิตค่ะ คำนี้นะคะกระแทกใจเรามากจริงๆค่ะ เรานะคะก็เลยเริ่มหันมาศึกษาเรื่อง passive income อย่างจริงจังเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการให้เงินทำงานค่ะ แล้วก็สร้างผลตอบแทนในระยะยาว แล้วก็เริ่มมาศึกษาดูค่ะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ที่เราชอบมันจริงๆค่ะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้จากสิ่งที่เราชอบได้ด้วยหลังจากที่ได้ศึกษาแล้วก็ลงมือทำนะคะ มันก็เกิดเป็นผลงานต่างๆมากมายค่ะ ที่เราก็ได้รวบรวมเอาไว้นะคะใน Facebook ส่วนตัวนะคะ เราไม่ได้โพสต์ขายของ แต่จะเน้นไปทางการโพสต์เพื่อรีวิวแล้วก็เก็บผลงาน ใครอยากดูนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะที่ Facebook ส่วนตัวของเราที่นี่เลยนะคะด้วยความที่เป็นแม่บ้านแล้วก็แต่งงานกับผู้ชายเกาหลีนะคะ วัฒนธรรมเกาหลีนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายค่ะ จะไม่อยากให้เราออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ อยากจะให้เป็นแม่บ้านค่ะ อยู่ดูแลบ้านดูแลลูกก็พอแล้ว เขาก็ให้เงินเดือนนะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่ามีรายได้หลายทางค่ะ ย่อมดีกว่ามีรายได้แค่ทางเดียว และการที่เราสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ ยังไงมันก็ดีกว่าค่ะ เราไม่มีทางรู้เลยนะคะ ว่าในอนาคตจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นค่ะ เตรียมรับมือไว้ซะตั้งแต่วันนี้ดีกว่า อย่างที่เราพูดอยู่บ่อยๆนะคะ ว่าหลอดไฟค่ะถ้ามันมีแค่หลอดเดียวนะคะ แม้จะเป็นหลอดใหญ่เลยให้พลังงานเยอะด้วยนะคะ แต่เมื่อหลอดไฟดวงเดียวดวงนั้นดับลง เราก็จะใช้ชีวิตลำบากค่ะ แต่ถ้าเรามีหลอดไฟหลายๆดวง แม้จะเป็นหลอดเล็กๆนะคะ แต่ว่าเมื่อดับไปสักหนึ่งดวง ก็ยังมีอีกหลายดวงค่ะที่ให้แสงสว่าง แล้วก็สามารถทำให้เราใช้ชีวิตต่อได้แบบไม่ลำบากค่ะรายได้ทางแรกของเรานะคะ ก็มาจากเงินเดือนที่สามีให้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เอามานับรวมกับรายได้เสริมนะคะ หรือว่าผลงานที่เราทำเองจริงๆนะคะ จะแนะนำเฉพาะรายได้เสริมที่เป็นผลงานที่เราทำมันเองนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่ามันก็เป็นช่องทางค่ะ เป็นอีกหนึ่งรายได้นะคะ ที่เราได้รับในแต่ละเดือนก็ต้องขอขอบคุณสามีด้วยนะคะ ที่ดูแลมาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ยังคงดูแลมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ อย่างที่เคยได้สัญญาได้เคยพูดเอาไว้นะคะมาดูวิธีการหารายได้เสริมในแบบของเรานะคะ ช่องทางที่หนึ่งค่ะที่เรานะคะสามารถหารายได้นะคะ ก็มาจากการทำช่อง YouTube นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เมื่อเรานะคะเริ่มศึกษาเรื่อง Passive Income อย่างจริงจังค่ะ สองปีที่แล้วค่ะ เราก็เลยเริ่มทำช่อง YouTube ของเรา การทำ YouTube สำหรับเราไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆค่ะ ไม่มีคนรู้จัก ไม่มีคนติดตาม เป็นคนธรรมดาจริงๆเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ทำมันต่อไปค่ะ ทำมันไปเรื่อยๆนะคะ ทำต่อไปต่อไป ทำแม้ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะคะ ทำเพราะว่ามันมีความสุขแล้วก็ไม่คาดหวังเรื่องความร่ำรวยด้วยนะคะ แค่รู้สึกว่าอยากจะให้คุณค่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปก็เท่านั้นจริงๆค่ะปัจจุบันค่ะเรามีสองช่องนะคะที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรา แม้ว่าจะไม่ได้มีผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับเรานะคะ แต่เราก็ยังมีความสุขที่ได้ทำมันค่ะ ที่แม้ว่าวันหนึ่งเราจะจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าความรู้หรือว่าสิ่งที่เราทิ้งเอาไว้นะคะ มันจะยังคงอยู่ตลอดไป นี่แหละค่ะที่เราเรียกมันว่าคุณค่ารายได้จากการทำ YouTube ทั้งสองช่องของเรานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท ซึ่งก็แล้วแต่ว่ามีคนดูคลิปนะคะ ยอดวิวมากหรือว่าน้อยนะคะ มันขึ้นอยู่กับยอดวิวค่ะ ทำ YouTube ไม่ได้รวยนะคะ ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเรารายได้มันน้อยมากๆ มันคือรายได้เสริม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ถ้าอดทนไม่มากพอนะคะ แล้วก็คิดแต่เรื่องเงินแล้วก็ความคุ้มค่าไม่น่าจะมาทางการทำ YouTube ได้นะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็ กว่าจะได้เห็นผลงานนะคะ หรือว่ากว่าจะทำให้มีรายได้เนี่ยยากมากๆเลยนะคะ คนที่เขาทำ YouTube แล้วรวยนะคะ คือต้องมีผู้ติดตามหลักแสนหลักล้านค่ะ แล้วก็ยอดวิวนะคะ ต้องสูงมากจริงๆค่ะ ถึงจะสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับเขาได้นะคะ ก็คือพวกยูทูบเบอร์นะคะ แถวหน้าค่ะ อันดับต้นๆก็สามารถที่จะร่ำรวยจากการเป็นยูทูบเบอร์ได้จริงๆค่ะ และด้วยความที่มันมีเงื่อนไขค่ะ แล้วก็มีรายละเอียดนะคะ คนที่ทำ YouTube จริงๆจะรู้ว่ากว่าจะผ่านกฎต่างๆของ YouTube ค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะก็ถ้าใครอยากจะทำนะคะ ก็ไปศึกษาให้ดีนะคะ แล้วก็หาคอนเทนต์ดีๆนะคะ หาสไตล์ที่เป็นตัวเรา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดลงมือทำค่ะ แล้วจะรู้นะคะว่าปัญหามันมีอะไรบ้าง ก็ค่อยๆแก้กันไปค่ะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นค่ะ การสร้างช่องเนี่ยแหละค่ะ มันคือการสร้างตัวตนนะคะ ทำให้เราเริ่มเป็นที่รู้จักค่ะ แล้วก็สามารถต่อยอดหารายได้ช่องทางอื่นๆให้กับเราได้ด้วยนะคะช่องทางที่สองในการหารายได้ของเรานะคะ ก็มาจากการรีวิวสินค้าค่ะ อย่างที่บอกค่ะ พอเราสร้างตัวตนมีคนรู้จักนะคะ แล้วก็มีสไตล์ที่ชัดเจนค่ะ คนที่เข้ามานะคะ นั่นคือโอกาสค่ะ ถ้าเขาเห็นว่าสไตล์ของเรานะคะ เหมาะกับสินค้าของเขานะ เขาก็จะเลือกเรา จะจ้างเรานั่นเองค่ะช่องของเรานะคะ ก็เป็นช่องเกี่ยวกับเกาหลีค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าที่เรารับนะคะ เราก็มักจะเลือกให้ตรงกับคอนเซปต์ของช่องค่ะ มันจะได้ไม่ทิ้งกันนะคะ ก็ให้ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าเลือกเรา เราก็เลือกลูกค้าด้วยนั่นเองค่ะสำหรับเรทราคาค่ะ ถ้าเป็นคลิปสั้นๆ หรือว่า tie-in นะคะ เราจะคิด ห้าร้อย ค่ะ ถ้าเป็นคลิปเต็มนะคะ เราจะคิดอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะ ก็คิดง่ายๆนะคะ ว่าถ้ามีคลิปเต็มแล้วกันนะคะหนึ่งพัน นะคะ มีลูกค้า ห้า เจ้านะคะ ก็จะได้ ห้าพัน ถ้า สิบ เจ้าก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นเรทสำหรับผู้ติดตามไม่เยอะนะคะ แบบเราค่ะ ลองคิดดูค่ะว่าคนที่เขามีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านค่ะ เรทมันจะสูงกว่านี้แน่นอนค่ะ เพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ผู้ติดตามค่ะ เคยถามน้องนะคะ ที่เขารับรีวิวสินค้านะคะ ตอนนั้นผู้ติดตามอยู่ที่ หกแสน กว่าๆนะคะ น้องคิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อคลิปเลย ต่อคลิปนะคะ แล้วในหนึ่งเดือนนะคะ มีมากกว่า สิบ เจ้าแน่นอน เรามั่นใจค่ะ ไม่ต้องพูดถึงคนที่เขามีผู้ติดตามหลักล้านหรือ สิบ ล้านค่ะ ว่าเรทเขาจะสูง แล้วก็งานเขาจะเยอะขนาดไหน ต่อมาค่ะ ช่องทางที่สามที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรานะคะ มาจากการขายสินค้าเฉพาะค่ะการสร้างตัวตนนะคะ การทำให้เป็นที่รู้จักเนี่ย มันสามารถต่อยอดไปที่การขายสินค้าได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าเราจะขายสินค้าอะไรนะคะ คนที่ติดตามเรานะคะ เขาจะเข้ามาซื้อสินค้าด้วยความเชื่อใจและมั่นใจ เพราะว่ารู้จักเราแล้วค่ะ เราอยู่ในพื้นที่สาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรเขาสามารถที่จะประจานเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่พยายามรักษาผู้ติดตามเอาไว้เนี่ยจะรู้ดีว่าอย่าทำอะไรที่เสี่ยงต่อการจะสูญเสียผู้ติดตามไปจะดีที่สุดค่ะ ด้วยความที่เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะคะ ก็มีคลิปต่างๆเกี่ยวกับทำวีซ่าให้ความรู้นะคะ เรียนภาษาเกาหลีนะคะ แล้วก็เราก็ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ มีหลายๆคอมเมนต์ค่ะ น้องก็ได้เข้ามาพูดคุยนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากเรียนแต่บางคนก็ไม่มีเวลาบ้างละนะคะ หรือว่าไม่มีเงินบ้างละนะคะ บางคนก็อยากได้เป็นแบบอยากได้หนังสืออยากได้ชีตมันก็เลยปิ๊งไอเดียให้เรานะคะว่าเออเราก็ทำนะคะชีตสรุปภาษาเกาหลีในแบบของเราขึ้นมาเลยดีกว่านะ มันก็คือสินค้าเฉพาะค่ะ เพราะว่ามันมีแค่ที่เราลูกค้าไม่สามารถหาซื้อที่อื่นได้นะคะ ถ้าเกิดอยากได้ในแบบสไตล์ของเรานะคะ ที่รวบรวมเทคนิคต่างๆนะ ที่เราเรียนมากว่า หก เดือนนะคะ ในแบบคิ้วๆ น่ารักน่ารักอ่านง่ายนะคะ แล้วก็ นอกจากได้ชีตแล้วเราก็ยังติวให้ฟรีจนกว่าจะเข้าใจด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือสินค้าเฉพาะที่เราบอกไว้ตอนต้นนะคะ เพราะมันหาซื้อที่อื่นไม่ได้จริงๆค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการก็คือมีที่เราที่เดียวนะคะ และเมื่อเราขายสินค้าอะไรก็ตามที่เป็นสินค้าเฉพาะค่ะ มันขายได้แน่นอนค่ะ เพราะเขาหาซื้อที่อื่นไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ชีตสรุปภาษาเกาหลีที่เราทำนะคะ เป็นผลงานของเราเนี่ยก็มีทั้งหมดสองเล่มแล้วนะคะ เล่มแรกเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้น pre-order ไปนะคะ รวมกับแจกตอนทำกิจกรรมด้วยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ร้อยกว่าเล่มนะคะ ซึ่งยอดขายจริงๆอยู่ที่ แปดสิบ เล่มนะคะ ก็เล่มละ สามร้อยคูณแปดสิบ นะคะ ก็ได้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะคะ อันนั้นคือ pre-order ครั้งแรกนะคะ ต่อมาค่ะ พอเล่มที่สองนะคะ ก็ เรานะคะนำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ ก็คือเล่มหนึ่งกับเล่มสองคู่กัน ก็จะเหลือสองเล่มในราคาห้าร้อยบาทนะคะ ก็จำได้ว่าขายไปประมาณยี่สิบเล่ม อ่ะ ยี่สิบคู่นะคะ ยี่สิบชุดนะคะรวมๆแล้วยอดก็ของเล่มสองก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ ทั้งสอง pre-order ทั้งเล่มหนึ่งและเล่มสองนะคะ รวมๆกันแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคะ และก็ยังคงมียอดการสั่งซื้อนะคะ มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าตอน pre-order เท่านั้นเองนะคะ นานๆจะมีทีนะคะ แต่ก็ยังเป็นรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอค่ะ สะสมไปทีละเล็กทีละน้อยก็ยังถือว่าเป็นรายได้นะคะนี่แหละค่ะ คือพลังของการสร้างตัวตน แล้วก็พลังของการมีผู้ติดตาม เราอยู่ในยุคที่ผู้ติดตามมีค่าดังทองคำ เพราะฉะนั้นคนที่มีผู้ติดตามเยอะ นั่นเท่ากับโอกาสในการสร้างรายได้มหาศาลนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนะคะ ในเรื่องของการตลาดที่เราเคยอ่านเจอมาค่ะ ว่าขายยังไงให้ไม่รู้สึกว่ายัดเยียดการขายจนน่ารำคาญนะคะ ก็แค่เรามีสินค้าและบริการที่เขาต้องการนะคะเขาอยากได้เราก็ขายให้นะคะ แถมไม่ต้องเสียเงินนะคะ ในการยิงแอดโฆษณานะคะ อย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นนะคะ เพราะว่าคนรู้จักเราแล้วก็เต็มใจที่จะซื้อสินค้าด้วยความเชื่อใจมั่นใจ เชื่อไหมคะว่าบางคนนะคะ ซื้อเพราะว่า อยากจะ support ช่องนะคะ อยากจะสนับสนุนให้เรามีรายได้ เพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจในการทำช่องของเรานะคะ บางคนซื้อเพราะว่ามันน่ารักน่าเก็บสะสมนะคะ บางคนซื้อเพราะว่ามันเป็นชีตสรุปที่เข้าใจง่ายค่ะ น่ารักอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะคะ ได้เทคนิคดีๆมากมายนะคะ บางคนอยากเรียนค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาไปลงคอร์สนะคะ หรือว่าไม่มีเงินนะคะ ก็ซื้อเป็นชีตนะคะ แล้วก็แถมคนติวให้ตลอดชีพเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เก่งมาจากไหน แล้วก็ไม่ใช่ครูด้วยนะคะ แต่ว่าเราเรียนมาก่อนแล้ว ก็เหมือนกับรุ่นพี่ช่วยติวให้รุ่นน้อง เท่านั้นเลยจริงๆค่ะ เราก็เอาความรู้แล้วก็เทคนิคทั้งหมดที่อาจารย์สอนเรามา ก็นำไปแชร์ แล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นๆให้ได้รู้เหมือนที่เรารู้ด้วย ก็เท่านั้นเองค่ะช่องทางที่สี่นะคะในการหารายได้ของเรานะคะ ก็มาจากการทำงานกราฟิกนะคะ ก็เป็นพวกโลโก้ หน้าปกเพจ หน้าปก Facebook นะคะ หน้าปก YouTube นะคะ หลังๆก็จะมีการทำเมนูอาหารนะคะ แล้วก็เป็นงานกราฟิกต่างๆนะคะ มีสติกเกอร์ไลน์ด้วยนะคะ ในทุกๆผลงานนะคะ มันมักจะรีวิวด้วยตัวของมันเองค่ะมันก็อยู่ในโปรไฟล์ทาง YouTube ที่คนที่เข้ามาเห็นแล้วชื่นชอบนะคะ ก็จะดึงดูดให้คนที่ชอบเนี่ยเข้ามาจ้างงานเราอีกทีนึงค่ะ แล้วงานกราฟิกทั้งหมดนะคะ เราก็ทำเองทั้งหมดจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้หน้าปกเพจนะคะ ทาง Facebook ทางเพจของเราหน้าปก YouTube หน้าปกคลิปนะคะ เราทำเองนะคะ พอเขาเห็นว่าสไตล์ของเรานะคะ มันน่ารักดีนะคะ เขาก็มักจะมาจ้างนะคะ มาขอให้ช่วยทำให้นั่นเองค่ะโดยที่เราก็คิดเรทถูกๆนะคะ หนึ่งถึงสามร้อย แล้วแต่งานค่ะ ถ้าเป็นงานเหมานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะคิดอยู่ที่ ห้าร้อย นะคะ ก็จะเป็นงานทำโลโก้ แล้วก็หน้าปกเพจ แล้วก็มีแถมให้นิดๆหน่อยๆ แบบนี้ค่ะ และส่วนใหญ่เราก็มักจะทำเป็น สาม แบบให้ลูกค้าเอาไปเลือกนะคะ แล้วก็ส่งผลงานให้ทั้งหมด แล้วก็สามารถแก้งานได้ตามใจลูกค้าในราคาแค่หลักร้อยนะคะ คนที่เขาเคยมาจ้างงานก็ปากต่อปากค่ะ พอเรามีโอกาสมีคนรู้จักแล้วทำงานได้ดีนะคะ มีคนชอบเขาก็จะบอกต่อ นี่แหละค่ะ ก็คืออีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ของเรา ซึ่งมันก็สามารถสร้างรายได้ให้เรานะคะ สี่ถึงห้าพัน บาทเลยเหมือนกันนะคะ ก็ผลงานทั้งหมดค่ะ เราก็เก็บเอาไว้นะคะ อยู่ทาง Facebook ส่วนตัวเช่นกันค่ะ ก็เข้าไปดูได้นะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้รับงานบ่อยนะคะ คือรับค่อนข้างอินดี้ค่ะ เพราะว่าเราทำหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะเลือกงาน แล้วก็ถ้าโลภมากๆ มันก็จะเสียงานอย่างอื่นไปด้วยค่ะ หลักๆแล้วนะคะ งานหลักของเราคือการทำ YouTube เพราะฉะนั้นงานเสริมอื่นๆนะคะ เราถ้าเรามีเวลาเราก็ยินดีทำให้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดตารางมันเต็มจริงๆ แล้วก็ ต้องไปทำอย่างอื่นอย่างช่วงนี้เป็นช่วงของการยื่นขอวีซ่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะถ้ายุ่งจริงๆก็อาจจะไม่ได้รับเนี่ยค่ะ ก็จะปฏิเสธไปนะ ก็ขอให้เข้าใจด้วยนะคะ มาถึงอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ช่องทางที่ห้านะคะ ในการหารายได้เสริมของเรานะคะ ก็มาจากการทำงานฝีมือนะคะ งานถักโครเชต์นั่นเองค่ะ ใครที่ติดตามเรานะคะ ก็น่าจะเห็นว่าเรามีสองช่องนะคะ ในการทำ YouTube นะคะ เรามีสองช่องนั่นเองนะคะ ก็คือช่องของการทำเกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะคะ อีกช่องก็จะเป็นงานฝีมือแฮนด์เมดต่างๆนะคะ ทุกครั้งที่เราลงผลงานไว้นะคะ ก็มักจะมีคนที่สนใจนะคะ อย่างคอลเลกชันต่างๆที่เราจริงๆเราสอนถักนะคะ อยากอยากให้เขาเนี่ยเข้ามาดูวิธีการถักฟรีนะคะ อยากให้ประโยชน์ แต่ว่าก็จะมีคนที่อยากได้ผลงานมากกว่านะคะ ไม่ได้มีเวลามานั่งถักนะคะ เป็น pre-order นะคะ อย่างเช่นนะคะ เซตที่เป็นคอลเลกชันนะคะ เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ตอนนั้นก็ได้ประมาณสัก สี่พัน นะคะ สี่ห้าพัน ประมาณนั้นค่ะ พอมาเป็นชุด เสื้อกันหนาวนะคะ ที่เป็นหน้าหนาวที่ผ่านมาไม่นานนี้นะคะ ก็รับ pre-order มาเช่นกันนะ ก็ได้มาประมาณ สี่พัน เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี pre-order เล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นงานถักพวกกระเป๋า พอเขาเห็นผลงานผ่านทาง YouTube เขาก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็อยากได้ โดยรวมแล้วก็ตีเป็นเลขกลมๆก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เหมือนกันนะคะ สำหรับรายได้ที่มาจากช่องทางของการทำงานฝีมือนะคะ แต่ก็เช่นกันค่ะว่าเราไม่ได้รับประจำนะคะ คนที่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนติดต่อถามเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ว่ารับทำกระเป๋าไหม อยากจะรับไปขายอะไรแบบนี้ค่ะ คือถ้าทำขนาดนั้นเราเองก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ไม่สามารถ ลดราคาให้ได้มาก เพราะว่ามันเป็นงานฝีมืองานแฮนด์เมด ส่วนใหญ่แล้วราคาจะสูง เพราะฉะนั้นเราก็จะรับเพียงแค่ถ้าเราว่างเราก็จะเปิด pre-order คือหลังจากลงผลงานแล้วถ้าเกิดเราถ้าเกิดว่าเราว่างเราก็จะรับเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าไม่ได้รับประจำนะคะ และช่องทางสุดท้ายค่ะ เป็นช่องทางที่หกนะคะ ของการสร้างรายได้หรือว่าอาชีพเสริมของแม่บ้านเกาหลีคนนี้นะคะ ก็คือมาจากการขายเสื้อผ้ามือสองนั่นเองค่ะ ด้วยความที่ทำสองช่องนะคะ ต้องทำคลิปอยู่บ่อยๆ ต้องรีวิวสินค้านะคะ เราต้องซื้อเสื้อผ้าบ่อยมากๆค่ะ แล้วก็แต่ละชุดนะคะ ใช้ในการถ่ายงานครั้งเดียวแล้วก็ไม่ใส่อีกเลยนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะคะ ในการลดต้นทุน คือเราขายไม่แพงค่ะ เรียกได้ว่าไม่ได้ขายเอากำไรค่ะ เพียงแต่ว่าหาทุนไปซื้อเสื้อผ้าล็อตใหม่มาไว้ใช้ถ่ายงานเท่านั้นเองค่ะ ก็เลยขายไม่แพงนะคะ แล้วก็เปิดนะคะ รู้สึกว่า ขายมาสองรอบนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน นะคะ เอารวมๆแล้วก็ตีเป็นเลขกลมๆไปที่ สองพัน ละกันในการขายสินค้า ในการขายเสื้อผ้ามือสองของเรานะคะ ทุกวันนี้ก็ยังมีน้องๆถามเข้ามาค่ะว่าจะเปิดขายเสื้อผ้ามือสองอีกทีเมื่อไหร่นะคะ เพราะเขาก็ นะคะ ยุคนี้ก็ต้องการความประหยัดนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าของเราก็อาจจะไปถูกใจนะคะ เป็นสไตล์ของใครหลายๆคนด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็มักจะเลือกเสื้อผ้านะคะ ที่แบบมันต้องถ่ายงานได้ แล้วก็น่ารักด้วย แล้วก็เน้นไปที่สีพาสเทล สาวๆก็เลยชอบนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เอาละค่ะ มาสรุปให้ฟังอีกทีกันนะคะ ว่ารายได้เสริมที่เราสามารถทำได้มีอะไรกันบ้าง เอาเป็นว่าเอาเป็นเลขกลมๆที่ปัดลดลงนะคะ จะได้เห็นตัวเลขที่ชัดเจนละกันนะคะ รายได้รวมทั้งหมดนะคะ ก็อยู่ที่ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าภาษีไม่ต้องเข้านะคะ ขอร้องนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่รายได้ที่จะได้แบบนี้ทุกเดือนค่ะใช่ค่ะ กว่าที่เราจะได้รายได้แบบนี้มานะคะ มันใช้เวลาค่ะ หลายๆอย่างค่ะ เป็น pre-order นะคะ ที่เราต้องเปิด pre-order ต้องมีผลงานเท่านั้นนะคะ มันถึงจะได้เป็นรายได้ขึ้นมาค่ะ แต่สำหรับเราก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เราสามารถทำได้จริงค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือสองปีที่เราทำ YouTube มาค่ะ ปีแรกๆเนี่ยแทบไม่มีรายได้เลยนะคะ เพิ่งจะมามีรายได้ในปีที่สองนั่นเองค่ะ แล้วบางอย่างก็อ่าหนึ่งเดือนสามารถให้ได้ แต่ว่าหลักๆแล้วค่ะ จะเน้นไปทางการเปิด pre-order หรือว่ามีผลงานก็จะมีรายได้นั่นเองค่ะ มันอาจจะไม่ใช่รายได้สูงนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตให้เราไปเลยนะคะ แต่ว่ามันก็คือรายได้เสริมค่ะ ที่เราสามารถทำได้จริง แล้วก็เห็นผลงานที่เราทำออกมาจริงๆ เป็นผลงานของเราเองจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นความภูมิใจของเราเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ mindset ค่ะ สำหรับเราแล้วนะคะ ขอแค่ให้มีรายได้เข้ามาจะหลักสิบหลักร้อย หลักพัน หรือหลักหมื่นนะ เราก็พอใจกับมัน ทุกๆบาท ทุกๆสตางค์ที่เราทำมาได้นะคะ ด้วยแรง ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ ด้วยความสามารถของเราเองนะคะ ดีกว่าไม่มีเข้ามาเลยนะคะ และในอนาคตค่ะ ยิ่งเรามีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น เราก็จะมีโอกาสในการหารายได้เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ และด้วยความที่รายได้ของมันยังน้อยค่ะ เราก็เลยเริ่มศึกษาในเรื่องของการเงินแล้วก็การลงทุนนะคะ ยิ่งศึกษาก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเสียดายค่ะที่มารู้ช้าไปนะคะ เพราะว่ามันสำคัญมากๆนะคะกับทุกคนนะอยากให้รีบไปศึกษาในเรื่องของการเงินการลงทุนกันให้มากๆเลยนะคะ รีบศึกษาตั้งแต่เนิ่นๆ ยิ่งอายุน้อยๆยิ่งได้เปรียบค่ะ เพราะว่ามันมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ เราเริ่มศึกษานะคะว่าเราเหมาะกับการลงทุนแบบไหน แล้วก็ลงมือทำค่ะ ปัจจุบันนะคะเราเลือกการลงทุนในแบบระยะยาวค่ะ มันเหมือนกับการปลูกต้นไม้ค่ะ ที่เราอาจจะมีแรงนะคะ ปลูกมันทีละต้น ทีละต้น แต่ทำมันไปเรื่อยๆค่ะ และสักวันหนึ่งค่ะ มันจะกลายเป็นป่าที่ให้ร่มเงาแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์กับเรา แต่ถ้าเราอยู่ไม่ถึงอย่างน้อยค่ะ นี่ก็คือเงินในอนาคตนะคะ ที่จะให้กับลูกหลานของเรา ให้กับครอบครัวของเรา ให้คนข้างหลังของเราไม่ต้องลำบากอีกต่อไปค่ะ สิ่งที่เราตัดสินใจเลือกนะคะ ก็คือเราเลือกนะคะ การออมแบบ ดี ซี เอ ค่ะ ในตลาดคริปโต และเลือกการลงทุนแบบ อี ที เอฟ นะคะ ก็คือการซื้อหุ้นนะคะ บวกกองทุนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ไม่ใช่ว่าการเทรดระยะสั้นไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่เก่งแล้วก็ประสบการณ์ไม่มากพอค่ะ และนักลงทุนระดับโลกนะคะ หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเทรดมือใหม่นะคะ มักแพ้ตลาดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะจำกัดความเสี่ยงนั้นนะคะ โดยการเลือกออมในแบบระยะยาวนะคะ เพื่อความสบายใจของเราด้วยนะคะ แต่ใครที่ทำได้นะคะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะว่ามีคนที่ทำได้แน่นอน นั่นคือความสามารถเฉพาะนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ล้วนๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากจะลงทุนนะคะ ในแบบไหนก็ขอให้ศึกษาให้ดีนะคะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ แต่จะเสี่ยงมากกว่าถ้าไม่คิดที่จะลงทุนอะไรเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะสามารถให้ประโยชน์นะคะ กับทั้งคุณพ่อบ้านแม่บ้าน หรือใครก็ตามค่ะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อยากมีรายได้ อยากมีอาชีพเสริมนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็หวังว่าเราจะเติบโตเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราเองก็เหมือนกันค่ะ ทุกคนมีความฝันนะคะ ไม่ว่าจะฝันเป็นอย่างไรนะ ก็ขอให้ สิ่งนั้นนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นได้อย่างที่ตั้งใจทุกๆคนเลยนะคะ สำเร็จไปพร้อมๆกันสู้ๆค่ะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากเพจแล้วก็กลุ่มด้วยนะคะ ที่จะแบ่งปันแล้วก็แชร์ข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ ทางทาง Fanpage แล้วก็ทางกลุ่มด้วยนะ เข้ามาจอยเข้ามาช่วยเหลือแบ่งปันพูดคุยกันได้เลยยินดีมากๆค่ะ คลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันยอง บ๊ายบาย